โชว์กินโชว์ทัวร์วันนี้พาไปเที่ยวสงขลานะครับ เริ่มต้นกันที่นี่เลยครับสะพานติณสูลานนท์ซึ่งสร้างเพื่อให้เป็นเกียรติแก่พลเอกเปรมติณสูลานนท์ โดยเริ่มสร้างตั้งแต่ปี 2529 และเปิดใช้เมื่อปี 2530 โดยมีความยาวทั้งหมดประมาณ 2.94 กิโลเมตร แล้วก็เข้ามาถ่ายรูปในเมืองเก่าของสงขลานะครับ มีวิวถ่ายรูปให้เยอะแยะมากมาย ในระหว่างนั้นก็แวะมาทานดื่มกาแฟกันที่ร้านนี้กันนะครับ บรรยากาศของร้านนี้ด้านหลังก็จะมี เรือประมง ให้ถ่ายรูปสวยๆเยอะแยะนะครับ ในบริเวณเมืองเก่านี้ก็มีร้านกาแฟให้หลายๆท่านได้เลือกเยอะแยะมากมาย และนี่ก็คือวิว บรรยากาศหลังร้าน หลังจากนั้นก็มาเที่ยวกันที่ หาดสมิหลานะครับ และจุดเด่นของที่นี่ก็คือ นางเงือกทองนี่เองนะครับ ก็เป็น ไฮไลท์ที่ทุกคนจะต้องมาถ่ายรูป แล้วใกล้ๆกันก็จะมี สิ่งปลูกสร้างอันใหม่นะครับ ก็คือ เศียรของพญานาค ซึ่งสวยสดงดงามมาก ใครที่ชื่นชอบพญานาคก็อย่าลืมแวะเข้ามา กราบไหว้ขอพรกันแล้วกันนะครับ และนี่ก็คืออาคารโบราณอีกแห่งหนึ่งนะครับ โรงสีแดง ภายนอกของตัวอาคารมีสีแดงสดนะครับ แล้วก็จะมีรูปปั้นของ คนที่แบกข้าว ซึ่งก็ เป็นจุดที่หลายๆท่านก็ชอบมาถ่ายรูปกันนะครับ มีทั้งของเก่าของโบราณ ที่อยู่ในโรงสีนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นท่าเรือ นี่ก็เป็น one day trip นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโชว์กินโชว์ทัวร์